สวัสดีครับเดี๋ยวนะช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่ แปลกใจนะที่เป็นสไปบาเทอร์มาก่อน deck อื่นนะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่ง deck ที่คุณพ่อรีบลองนะ เพราะว่าข้อแรกเลยคือมันเป็น deck ที่ทำโครงติดธีมชื่อได้ คือแบบ อันนี้ถูกใจมากๆ แล้วก็ช่วงเนี้ยแวนดีคุณพ่อ main deck ของคุณพ่อตอนนี้จะเป็นบลูส์นะฮะพลังประดุกช่วยประอึดใจอะไรพวกนี้นะก็ เลยมาเล่นสไปนั่นเองนะครับ เป็น สายดัดลี่เนาะคือแบบดัดลี่เลยอะแล้วเล่นแล้วคือแบบโอ้โห ความ flow นี่คืออะไร ความลื่นไหลในการเล่นนี่คืออะไรนะครับมาดูกันเลยดีกว่าเนาะ จะได้ไม่นานเนาะ ตัวเริ่มใช้เป็นใครก็ได้เพราะว่าไม่มีใครติดชื่อดัดลี่ในตอนนี้เนาะก็ใช้เป็น ไอ้เจ้านี่เพราะว่าเป็น foil full art นั่นเองเหตุผลในการเรื่องตัวเริ่มมาแล้วอ๋อเป็น foil full art กับเข้าสายแค่นี้แหละ มีอยู่สองอย่างนะไม่ติดธีมก็ foil full art ตัว van ยืนหลักนะครับจะบอกว่า van ยืนหลักก็ไม่ถูกต้องบอกว่าเกรด3ใบใหม่นะครับจักรพรรดิปีศาจดัดลี่เอ็มเพอเรอร์ 13,000 มี force auto เมื่อเข้าช่อง van หรือโจมตี blast 1เลือกการ์ด เกรด2หรือสูงกว่าที่ติดดัดลี่จากกองไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง rear แล้วก็เลือก Vanguard 1ตัวบวกหมื่นอีก skill หนึ่ง auto van rear เมื่อ rear guard เราโจมตีถ้า Vanguard เราติดชื่อดัดลี่ ไอ rear ตัวนั้นอ่ะจะบวกพลัง 5,000 ได้ถ้าทำ เมื่อจบการต่อสู้เอามันยัดใต้กล่อง โคตรง่ายนะฮะทำให้ skill ของอะไรตัวที่มี skill กับกองเกิดอะไรพวกนี้เกิดเนาะก็แถม buff พลังอีก 5,000 ค่อนข้างเห็นผลนะเพราะว่ามันเป็นสไปบาเทอร์นั่นเองนะครับใส่เต็ม4เนาะติดชื่อดัดลี่นะฮะพวกที่ติดชื่อ ดัดลี่จะใส่เต็ม4หมดเลยนั่นเอง เกรด3อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นจักรพรรดิปีศาจดัดลี่ลูซิเฟอร์นั่นเอง 13,000 มี force auto rear guard เมื่อลงสนามจากความสามารถของการ์ด soul blast อย่างนี้ได้หงาย dam หนึ่งคือคราวนี้ easy ในการหงาย dam และ ปัญหาคือมี soul หรือเปล่าแค่นี้พอซึ่งก็ไม่ได้ยากเพราะว่า skill ล่างของมันนะฮะ auto van เมื่อมันโจมตี counter blast หนึ่งเอา rear guard หนึ่งใบยัด soul จั่วหนึ่งใบแล้วก็ call การ์ดที่มี ดัดลี่จากมือไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear ถ้าแข่งเป็นเกรด3ไอตัวที่ call ลงมาบวกหมื่น ไอ เนี่ยกับไอเนี่ยมันซับ skill กันได้ เพราะว่า skill ล่างของไอนี่มันเกิดช่อง van rear skill บนของไอนี่จะต้องลง ที่ว่าง ไอนี่มันลงทับหัวได้เพราะฉะนั้นมันมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Rising Nova นั่นเองเป็นจุดกึ่งกลางให้กับไอ deck นี้ก็คือเกรด3ไปไหนขึ้นมือยกเว้น heal trigger คุณสามารถยัดลงช่อง van และเล่นได้หมดทุกใบ ไอ้นี่มันสามารถก๊อป skill ของไอ้2ตัวนี้ แล้วทำให้ skill ของไอ้2ตัวนี้มันเกิดพร้อมกันได้ ก็คือเลือกได้หนึ่งอย่าง เลือกกด skill ของ ไอ้เจ้าลูซิเฟอร์ก่อนลูซิเฟอร์จะ counter blast หนึ่งยัด rear หนึ่งใบครับเข้า soul จั่วหนึ่งแล้วก็ลากมือหนึ่งใบ call ลงช่อง rear ก็ call ทับหัว call ทับหัวไอ้ตัวนี้ก็ได้ เพราะว่าไอ้นี่มันก๊อป skill มาแล้ว แล้วกด skill ของไอ้นี่ที่อยู่ที่ไอ้นี่มันก๊อปมา counter blast หนึ่งหาดัดลี่จากกองไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear ที่ว่างอยู่ ก็ call ไอ้ช่องว่างที่ไอ้เนี่ยยัด soul ไป เท่ากับว่าทำได้5 wave ยังไม่รวมเกรด2ที่บอกว่าเมื่อกลับกองย้าย force เมื่อตีเสร็จยัด soul ย้าย force อะไรพวกนี้อีก ก็ โคตรสนุกนะฮะ บอกเลยว่าเพลินมากๆRising Nova เนาะ auto Vanguard ไม่ลงสนามในช่อง van นะครับ เราจะได้ทั้ง force 1และ force 2เลย อีก skill หนึ่ง Active Vanguard once per turn เอ้ย Active Vanguard soul blast 1นะครับ เลือก rear guard เกรด3ไม่เกิน 2 ใบจากในสนามเรา ไอเนี่ย จะก๊อป skill ทั้งหมดของไอตัวนั้นมาจนจบ turn เกรด3ใส่ 10 ใบนะฮะ เกรด2แน่นอนว่ามันเป็นดัดลี่นะเพราะฉะนั้นคุณพ่อจะใส่ดัดลี่เต็มๆนะฮะ ดัดลี่เมสันเต็ม4เนาะ9เอ้ย10,000 shield 5,000 auto rear guard เมื่อมันโจมตี hit ถ้า Vanguard ติดชื่อดัดลี่ counter blast หนึ่งเอามันกลับใต้กอง call การ์ดหนึ่งใบจากมือที่ติดดัดลี่ ที่เป็นเกรด2ที่ไม่ใช่เกรด2ไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear อีก skill หนึ่งเมื่อมันถูกกลับกองจากช่อง rear ย้าย force เลือกอีกหนึ่งตัวย้าย force marker ทั้งหมดไป circle นั้นนะฮะ ก็ ย้าย force นั่นแหละ ตัวที่ทำให้เราเล่นเกมเร็วได้มากๆก็คือไอ้นี่อีกหนึ่งตัวเนาะเป็นดัดลี่เดวี่10,000 shield พัน auto van rear เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งค้นหาการ์ดที่ไม่ใช่เกรด2ติดชื่อดัดลี่ จากกองหนึ่งใบ call ลงช่อง rear สามารถลากลูซิเฟอร์มาตั้งแต่ตอนที่เราขึ้นเกรด2เลยได้ ลูซิเฟอร์มา soul blast หนึ่งหงาย dam ทำให้เรามี dam เล่นใน turn ต่อไปอีก โคตรง่ายนะฮะ อีก skill หนึ่ง auto rear guard once per turn เมื่อ force marker วางบนช่องที่ unit นี้อยู่ soul charge หนึ่งอัน skill ล่างไม่เท่าไหร่เนาะ skill อันจริงๆ คือเป็นติดดัดลี่เอามา call ได้แล้วก็เอามา search ได้ แล้วก็หาเกรด3มาลงต้นเกมได้ ซึ่ง เกรด2มาสุดท้ายคุณพ่อจะให้เป็นสล็อตฟรีไว้ คุณพ่อใส่เป็นยายนี่ สองใบเอ้ยสามใบเพราะว่าเราเล่นเป็น Rising Nova ไอ้นี่มันเลยยายนี่มันเลยค่อนข้างคุ้มที่จะลง เพราะว่า มัน boost ได้ 10,000ชิวพันธ์นะครับ auto van rear ไม่ลงสนาม blast หนึ่งค้นหาการ์ดเกรด3จากกองไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง rear อีก skill continue rear guard ถ้าแถวในตั้งในกับ unit นี้มีเกรด3 boost ได้ ซึ่งถ้าไม่อยากใส่น้อง คุณพ่อก็จะมีนั่นอีก2ตัว ก็จะมีไอ้ promo ที่ตีจากตูดได้ กับไอ้ power bank เลยนั่น2ตัว ตัวนี้ก็จะมาช่วยเพิ่ม wave 1 wave ไอ้นี่จะมาเป็นตัวหาของเหมือนกัน ก็ blast หนึ่งเอามือหนึ่งใบยัดเปิดตามเกรด van ละ call ไม่เกิน3เนาะก็แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้มันอย่างน้อยมัน boost ได้กันพ่อเลยติดไว้เพราะว่าบางทีเราเล่นเป็น เราต้อง ride เป็นไอ้เจ้า ไอ้นี่ก่อนไง ไอ้เจ้า Rising Nova ก่อนไง ซ้ายขวามันเป็นเกรด3เพราะว่าเอาไอ้เกรด2นี่มา boost ได้ หรือถ้าอยากเพิ่มก็เพิ่ม Rising Nova ไปอีกหนึ่งใบแล้วลดที่เกรด2ไปหนึ่งใบก็ได้นะครับ เกรดหนึ่งก็ easy สำหรับสายนี้เนาะก็จะเป็นใบใหม่นะฮะ ดัดลี่ไดซี่4ใบเป็นพันชิวหมื่น auto เมื่อเข้าช่อง rear จากความสามารถของการ์ดที่ติดชื่อดัดลี่ soul blast หนึ่งหาการ์ดเกรด3ที่ติดดัดลี่ไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear ที่ว่างอยู่จนจบและสับกอง แล้วก็ถ้านำ unit ถ้า unit ที่ถูก call และ unit นี้ เมื่อจบ turn เอา unit ที่ถูก call กับตัวเนี้ย ไปไว้ใต้กองก็ ง่ายๆเลยก็คือลาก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 ปุ๊บเอาไอ้เกรด2เดวี่มาลากลากเยนี่ก็ได้เยนี่ soul blast หนึ่งลากเกรด3มาแต่ถ้า van เราเป็นเอ็มเพอเรอร์เอ็มเพอเรอร์ก็เก็บเก็บทิ้งหมดเลยอยู่ดี เพราะฉะนั้น skill ของเยนี่ก็ค่อนข้างใช้ง่าย อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นดัดลี่คือดัดลี่ถ้ามันมีดัดลี่ก็คือยัดดัดลี่หมดอะดัดลี่วิลเลียมนะครับ8,000ชิวหมื่น auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้อยู่นี้ boost เอามันยัด soul เลือก unit หนึ่งตัวและย้าย force marker ทั้งหมดไป unit นั้นนะครับ อีก skill หนึ่ง auto เมื่อถูกไล่ทับโดดลงช่อง rear ก็ใช้ง่าย ใช้ง่ายใช้ดีก็ boost เสร็จก็ย้าย force ได้เลย แล้วก็เปิด5หา3เต็ม4นะครับ deck นี้ใส่เกรด3ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นการที่เรามีเกรด3อย่าง Rising Nova อยู่ไอ้นี่เลยค่อนข้างสำคัญในการเล่นเนาะหรืออาจจะใส่เป็นตัวอย่างตัวช่วยจั่วอะไรพวกนี้ก็แต่คุณพ่อคิดว่าใส่เป็นพวกนี้ก็เลยง่ายๆกว่าเนาะสไปเนาะคุณพ่อชอบที่จะติด draw trigger ไว้5ใบนะครับ ก็จะเป็น draw PG 4 draw ธรรมดาใบหนึ่งเนาะที่เหลือก็ยัดคีนะครับ เป็นคี7คี7จั่ว5ก็เป็นอีก deck หนึ่งที่ใส่ trigger ไม่เหมือนชาวบ้านช่องเขาเนาะแล้วก็ใส่เป็น heal trigger ใหม่4ใบเลยนั่นเองก็ช่วยได้หลาย ๆ ครั้งในหลาย ๆ ตาไอ heal เนี่ยมันช่วยได้เยอะมาก ๆ เนาะวิธีเล่นเนาะโอ้ทำเวลาดีจัดเลยนะ8 นาที อุ้ย ไม่ใช่นี่ อยู่นี่ อ่ะตอนนี้ Perfect Life ของไอ้หมอเนี่ยมันก็เลยจะกลายเป็น ไม่เปิด5หา3เพื่อมาหาเกรด3เล่นหรือหาโนวาก็จะเป็นเยนี่ ไม่ใช่เยนี่แต่ต้องเป็นเจ้านี่เพราะว่าเยนี่มันมี skill ในช่อง rear เนาะก็มี2ตัวที่เล่นได้นะครับ มันเป็นเจ้านี่ก็เปิด5หา3ธรรมดาเนาะถ้าเป็นนี่ก็โดดลงช่อง rear ได้ ก็แล้วแต่ละกันอาจจะเป็นเจ้านี่อ่ะเปิด5หา3ข้อดีของ deck นี้คือขึ้น2ค่อนข้างเล่นได้หมด ยกเว้นไอ้เมสันมันช่อง rear เพราะฉะนั้นสองคุณพ่อมันจะเล่นเป็น2คนนี้ง่ายๆก็ ride เป็นเจ้านี่ counter blast 1ครับหาเกรด3หรือเจ้านี่ก็ได้ counter blast 1หาเกรด3ก็ไปหาเป็นลูซิเฟอร์ที่บอก ลูซิเฟอร์ก็ skill soul blast 1ไง dam ถ้าโดดมาจาก skill ถ้าโดดมาจากความสามารถไม่จำเป็นที่จะต้องเกรดเท่ากับหรือน้อยกว่า van นะครับโดดมาจาก skill สามารถโดดข้ามหัวได้เพราะไอ้นี่มันบอกว่าให้โดดเกรดอะไรก็ได้ให้เป็นดัดลี่ไม่ใช่เกรด2แล้วก็จบ turn มันก็ค้างบอร์ดอยู่ด้วยไม่ได้หาย แล้วก็ตีธรรมดาไป2ข้าง คุณพ่อทำ combo ทั้ง2 combo ให้ดูก็คือ combo แรกก็คือเจ้า Rising Nova นะฮะตุ้มสมมติว่า Rising Nova Imaginary Gift Force 1และ2ไปที่ช่องเดียวกันเลยก็ได้ ว่านี่มันให้2 force เนาะ ที่เหลือก็เป็นการ ความสามารถของคุณแหละคุณจะเปิด5หา3หรือคุณจะใช้ เยนี่อีก1 blast ถ้าคุณมีสัก3 dam มี3 dam คุณก็สามารถที่จะใช้เยนี่เรียกเกรด3มาได้หรือถ้าคุณไม่มี dam มีอยู่2 dam deck นี้จะเล่นประมาณ2 dam ถ้าคุณสามารถปูบอร์ดได้ก็คือใช้เปิด5หา3หา ก็หาสมมติมีละกันมันจะได้เล่นได้ คอ แค่นี้เลยก็ได้นะ แต่ถ้าให้ดีก็อาจจะมีตัวไอ้เกรด1นี่มาช่วยย้าย force ก็จะดีขึ้นมาอีกนิดนึง skill Rising Nova ครับ soul blast 1ก๊อป skill 2คนนี้ ไอ้นี่ข้อเสียของมันคือ skill ไอ้เนี่ยที่มันขอ van ติดดัดลี่มันจะไม่เกิดแต่มันจะได้ skill ไอการที่ตีหาของได้ Battle ครับ อาจจะเอาข้างนี้ตีก่อนก็ได้ตี boost ไปเลยก็ได้ ตีเสร็จ skill ของไอ้นี่ จิ้ม จิ้มหรือไม่จิ้มจิ้มมันก็ได้ไม่จิ้มก็ได้แล้วแต่ถ้าจิ้มก็มีช่องว่าง skill ครับจิ้มบวก 5,000 จบ turn จบการต่อสู้กลับเพื่ออาจจะจิ้มไอ้นี่ จบการต่อสู้กลับซึ่งไอ้เนี่ย skill ว่าเมื่อจบการต่อสู้ทั้งคู่ คุณสามารถที่จะเลือกเหลี่ยมโดยการ skill ครับ มันต้องเมื่อโจมตีใช่ปะ อ๋อเมื่อโจมตีโอเคไม่ต้องกดไม่ได้ <laughs> อ่ะ ตีเสร็จครับยัด soul ย้าย force ตีต่อ van ตี skill ครับ เกิดพร้อมกัน กด skill ของไอ้นี่ก่อน counter blast หนึ่งเอา rear หนึ่งใบกลับใต้เอ้ยยัด soul จั่วขึ้นหนึ่งแล้วลากมือหนึ่งใบ call ลงช่อง rear ที่ ใช่ ลากมือหนึ่งลากมือ จากมือใช่ถูกกลัวเล่นผิดอีกไม่ใช่อะไรเนาะก็ลากมือหนึ่งใบที่ติดดัดลี่ ก็ถ้าเก่งหน่อยก็อาจมี blast เหลือแบบ blast มีสาม blast อาจจะลากเป็นไอ้นี่ แต่ว่าจริงๆมีสอง blast ก็ลากเป็นไอ้นี่ได้นะ ลากเป็นไอ้นี่ลงมาครับ ทับหัวนะ skill ของลูซิเฟอร์ต้อง call ทับหัวเท่านั้น แล้วก็กด skill ของเอ็มเพอเรอร์ที่ไอ้นี่ก๊อปมาต่อ counter blast หนึ่งครับ ค้นหาการ์ด เมื่อโจมตีหรือบูเมื่อโจมตีถูกเลยทับ blast หนึ่งค้นหาการ์ดเกรดสองหรือสูงกว่าที่ติดชื่อดัดลี่ไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear คราวนี้ถ้ามีสอง blast คุณสามารถที่จะ call เป็นไอ้นี่ลงมาได้ skill ครับ เมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งหงาย dam หนึ่งมีสอง blast ใช้ไปสอง blast แล้วหมดแล้วหงายเป็นหนึ่ง dam skill ครับ จะบอกว่า Vanguard มันต้อง run skill ให้ครบก่อนหมายความว่าคุณตี skill ของไอเนี่ยคือการ call หนึ่งตัวและ call หนึ่งตัว แล้วก็กด skill ของเดวี่ counter blast หนึ่งครับ แบบเก่งอ่ะ ผมมือดีอ่ะ ลากมือหนึ่งใบที่ไม่ใช่เกรดสองแค่นี้เลย ตี13เฉยๆ แค่นี้ แล้วก็ข้างนี้ตีต่อ เมื่อจบการต่อสู้ ยัด soul ย้าย force แล้วก็ข้างนี้ตี22,000คิ <laughs> 5 wave คือข้อเสียข้อเดียวทั้งหมดของ deck นี้คือ van ไม่ติดดัดลี่ทำให้กด skill ของไอ้เจ้าเอ็มเพอเรอร์ค่อนข้างยาก เพราะว่า Vanguard เราไม่ติดดัดลี่ไงมันบวก5,000ไม่ได้ เมื่อ rear guard โจมตีถ้า Vanguard เราติดดัดลี่มันจะบวก5,000ได้แต่ว่า อย่างที่บอกนะเมื่อกี้เราลืมไปว่า Vanguard เราไม่ติดดัดลี่ แล้วเสร็จแล้วเวลาจบการต่อสู้อ่ะสมมติพวกนี้ยังอยู่หมดใช่ไหม ก็อาจจะหวด van เราอย่างเดียว แล้วก็เปลี่ยนไปเล่นเป็น เอ็มเพอเรอร์ ก็ได้เปลี่ยนไปเล่นลูซิเฟอร์ก็ได้ ซึ่งคุณพ่อแนะนำว่าเล่นเป็น เอ็มเพอเรอร์ คุ้มกว่า Imaginary Gift Force แนะนำว่าให้ใส่เป็น Force หนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว van มันบวกหมื่นอยู่แล้วอ๋อเมื่อกี้ติ้งตี23,000เนาะเพราะว่า skill ไอ้นี่จิ้ม van บวกหมื่นเนาะแล้วก็ที่ไอ้นี่ที่ลงมาจาก skill เมื่อกี้บวกหมื่นเนาะลืมเดี๋ยวเล่นผิดล่ะคุณพ่อลืมไปนะฮะ อึบ โอเคก็ ที่เหลือก็เล่นเหมือนเดิมอาจจะ call rear ลงมาเพิ่มแล้วก็ตี20,000ครับตีเสร็จแล้วกลับใต้กองอ่ะ25,000ตีเสร็จกลับใต้กอง บวก 5,000 ไปแล้วกลับใต้กอง แล้วก็ข้างนี้อาจจะตีต่อ ตีเสร็จกับบวกอีก 5,000 แล้วกลับใต้กอง แล้วก็ van วิ่ง van วิ่งก็ counter blast 1ลากมือหนึ่ง call การ์ดหนึ่งใบที่เป็นดัดลี่ ก็อาจถ้ามี blast เหลืออย่างที่บอกก็ไอเนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดหนึ่งตัว หรือถ้าไม่มี blast เหลือ ไม่มีตัวเลือกอื่น ก็แนะนำว่าให้ call เป็นใยเกรดหนึ่งใบใหม่ก็ไม่ได้แย่สองตัวนี้ ถ้าเราแบบบอร์ดหายหมดก็ call เป็นสองตัวนี้นะอาจจะ call เป็นเจ้านี่ skill ครับ เมื่อลงจากความสามารถ soul blast หนึ่ง van ติดดัดลี่ค้นหาการ์ดเกรดสามที่ติดดัดลี่หนึ่งใบ call ลงช่อง rear คุณก็ call เป็นไอเนี่ย เกรดสามบวก10,000เพราะว่ากดจากกดมากด skill มา แล้วก็ข้างนี้ตี skill ครับบวก5,000 skill ครับบวก5,000ตีเสร็จกลับใต้กองกลับใต้ข้างนี้ตี skill ครับจิ้มบวก5,000 skill ครับจิ้มบวกอีก5,000 <laughs> 3-3 2คีฮัลโหลเลยไม่เก่งก็นั่นแหละ คุณพ่อไม่พูดถึงเมสันเท่าไหร่ เพราะว่าเมสันมันเป็น skill เมื่อฮิตมันก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูกันว่าแบบเอ้ย มันก็แล้วแต่โอกาสเนาะกับเมสันไอ้แต่พวกเนี้ยมันเป็น skill ที่แบบลงมาก็กดตีกด มันก็เลยทำให้ดูง่ายกว่าเนาะก็เมสันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีจากกับเอ็มเพอเรอร์เพราะว่าบวก5,000กลับไปแล้วก็ย้าย force กลับไปแล้วก็ย้าย force ได้นั่นเองก็ประมาณนี้นะฮะกับ deck ดัดลี่นั่นเองนะครับ โคตรมันนะ คือเล่นแล้วแบบ เอ้ย นี่สินะ สไปที่เก่งๆเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องรอพลังบุกประดุกชั่วอึดใจแล้วสินะ เราสามารถวิ่งด้วยตัวเราเองได้ ก็จะเป็น3หัวหอกหลักของสไปในตอนนี้กับคุณพ่อนะก็เป็นหนึ่ง deck ที่พกเล่นไว้ตอนนี้เลยนะ คือแบบโคตรมันนะ เล่นแล้ว combo ติดคือสะใจมากๆถึงแม้ว่า พลังมันจะไม่เท่ากับโครงเก่าของมัน แต่ก็ได้ wave ข้อสำคัญเลยตอนนี้แวนวีหลายๆ deck ได้ wave และแรงได้ wave แล้วมันแรง เพราะว่าไอเนี่ย skill ล่างที่บวกพลังมัน text van rear ต่อใบ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสแปมไม่ได้3ตัว ไอตัวที่ตีบวกได้15,000 rear ข้างละ15,000ตีเสร็จกับตายก็แรงแรงเท่าจังเกิลน็อตเผลอๆแรงกว่าจังเกิลน็อตด้วยซ้ำใช่ไหมล่ะ ก็นั่นแหละนะครับ ไว้พรุ่งนี้จะเป็น deck อะไรรอติดตามนะครับ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ